วิคลังเลย
สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ
นั่นแหละได้หลายตังค์ ของเจ้าภาพก่อนไหมมีแบ่งพันบ่
ได้ยินบ่นั่นเขาถามนั่นเจ้าภาพเอ้ย กัดปลาแบ่งเพิ่นเทนเอาแลกเนื้อ เออ
แบ่งห้าร้อยก็ได้สองใบก็ได้
เออ
ไอ้ปืนปูนเสียสัตว์
โอ้ยซาดู
แล้วบอก
ก็เตโอม บะเกิดบะเกิดนะป่าบะเกิดเตหาบะเกิด ทางจูมาจ้ะ
เออนี่ก็โมตะคู
เออ ลูกไว้ระฆังเฮยเด้อ ตีสามเฮย
น้องน้อยได้คลอดมาแล้วนะคะ คุณแม่บ่อเพชรนะคะ คลอดน้องน้อยออกมาแล้วนะคะ เวลา อ่าตีสองสิบเก้านาทีนะคะ ตอนนี้ปลอดภัยทั้ง แม่และลูกนะคะ ตอนนี้น้องน้อยกำลังเดินออกกำลังกายอยู่นะคะ นี่นะคะ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลย ดูคุณแม่เต้นใหญ่เลย ดูนะคะกำลังเดินออกกำลังกายส่งเสียง ส่งเสียง น่ารักค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ
รักษาความดันอม เนาะ โน่ก็จาละวาดยากอีกตัวเอง
แข็งแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้ควานเขียวกำลัง
ครับรับขวัญแม่ครับโอเคครับแม่อะไรเนาะครับ
แม่เอฟซีกำลังจะรับขวัญ
ครับ
คุณแม่บ่อเพชรนะคะ
เนาะ ครับ รับขวัญแม่ครับตลอดปลอดภัยครับ คุณแม่มือใหม่คุณแม่วัยใสนะครับ อุบัติเหตุรัก
คุณแม่วัยรุ่นนะคะ
อุบัติเหตุโควิดครับทำให้
เออ
ครับ
ครับคุณแม่มือใหม่นะครับ
คุณแม่มือใหม่นะคะ
ขอบคุณไปทางคุณแม่จรวยสันเรานะครับรับขวัญคุณแม่หนึ่งพันคะแนนนะครับ
ครับ ครับขอบคุณคุณแม่ฉวยครับรับขวัญ
ขอบคุณมากคร
แม่โบัเพชรครับขอบคุณท่านมากๆครับ
บ อ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวจะรับขวัญสาวน้อย
คุณแม่เตียงโจรเฮ้ยหนูอ้อมหนูหนูหนู
ก็
น้องได้นี่นกแค่แน่
ครับ
จางตุ่มเซกากบันเตอร์
ครับผม
สาวน้อยสาวน้อย
น่ารักมากเลยนะคะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คุณแม่ฉลวยนะครับ รับขวัญนะครับสาวน้อยนะครับ สองพัน คะแนนนะครับ สองพัน คะแนนนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ฉลวยนะครับ
ขอบคุณคุณแม่ฉลวยมากเลยนะคะ
แม่ฉลวยนะครับรับขวัญทุกเชือกนะครับแม่ฉลวย
หนักเลยครับนี่ครับมีแต่แบงค์แบงค์ร้อยนะครับ
ครับผม ครับผม
โอ้ยี่สิบ
นี่แหละได้หลายใบดีนะครับหลายแบงค์ดี
ยี่สิบใบเลยหนักเลย นี
ครับ ตอน่น้องมันนี่คลอดนะครับ แม่ฉลวยก็มารับขวัญนะครับผม
ไอ้บางเลยนี่ สาวน้อยสาวน้อย อ่ะ
อีอ่ะ อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกหลาเด้อเรียกง่ายๆโตไวๆนะครับอย่าดื้ออย่าซนเป็นที่รักของแม่แม่
เรียนง่ายๆตัววันตัวคืนนะครับ เรียนง่ายๆตัววันตัวคืนนะสาวน้อยนะครับ
นี่ ว่านอนซ้อนง่ายนะครับ
โอเค อ่ะ
พระรักษา
แน่นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับผม คุณแม่ฉลวยสันรำนะครับผม
ครับผม อ่าสาวน้อยสาวน้อย
ช่วยรับขวัญทุกเชือกนะครับอาหารช้างคุณแม่ก็เคยช่วยนะครับช่วยช้างตกงานนะครับแม่ก็ช่วยมาโดยตลอด
จะเอ๋จะเอ๋ นี่ นี่ นะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ฉลวยมากครับ
เยอะนี่นะสอกบอก
นะครับสาวน้อยนะครับรับขวัญสาวน้อยนะครับ
อยากเดินค่ะ อยากเดินค่ะ แม่แม่จ๋าอยากเดิน หนูแข็งแรงมากเลย หนูอยากเดิน หนูอยากสำรวจค่ะ
แม่ห่วง แม่เริ่มห่วงเออ
นักแบบหมอลาไอ้ความแม่อาจารย์ ตัวอาจารย์
กระต้วมเลยกระต้วมเอาอ้อยให้กินหน่อย
พอใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไปครับ ใจเย็นเออจากพี่ เป็นเพศพังนะครับเป็นเพศผักนะครับ
อืม
ช่วยสปอร์ตใหญ่จองก็
นะครับ
ช่วยช่วยสปอร์ต
แม่เขาก็ให้กินบ้างแต่ก็ยังไม่ นะครับคุณแม่ยังไม่มี
เฮ้ยจอหน้าจอหน้ากระจองแต่ว่า
นะครับอารมณ์ในการกินนะครับเพราะว่ายังระแวงนะครับยังหวาดระแวงยัง
เนี่ยนานากันเกียร์เกียร์ เออเริ่มเรียนนะเริ่มเหนื่อยเลย เริ่มเหนื่อยรัวเลย
ก็มีครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ
คุณยายคุณยายกับคุณตานะคะ รับขวัญหลาน รับขวัญหลานน้อย
เออเจียเด้อนางเอ้ยมอยเจียละเด้อสัตว์ทมดำคลั่งตลอดปลอดภัย คุณหน่วยคำเด้อละเอ้ย
เอ้ยคำเอ้ยคูณเอ้ยคูณเอ้ยคำ
คุณหน่วยคำ
เออเนาะ
ปลอดภัย
มีแห้งนะครับสาวน้อย แหม ได้ลืมตาดูโลกแล้วนะครับสาวน้อยนะครับยินดีด้วยนะครับ
รู้สึกว่า อยากจะเดินอย่างเดียวนะคะ โอ้ อยากจุ๊บคุณตาแล้ว
ทาทากันตรง
เอออยากจุบอยากจุบคุณตา ตาแป๋วแหววมากเลยนะคะ
คุณแม่ฉลวยมากๆนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่
คุณแม่ก็คุณแม่มือใหม่นะคะ อายุสิบขวบนะคะ คุณแม่มือใหม่ของเรา
ขอบคุณมากๆทุกท่านทุกคอมเมนต์นะครับ
อือเอ้ยดูดแล้วดูดแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว อยากดูดนม
คลื่นใต้กบาลเตอ
อยากดูดนมแม่แล้ว
นั่นก็กินจุบได้สเปปสเปป
อืม
ยกไปทั้งทั้ง ดะรัวดะดะเตรัวเลย
เสร็จแล้วมัน
เป็นพี่สาวพี่พี่สาวบอกเรา
ดูคุณแม่ก็แดนตลอดเลยค่ะ คุณแม่
ก็มีช่องนะครับมีช่องนะครับท่านใดนะครับยังไม่ทราบนะครับชื่อช่องนะครับช่องอะไรครับ
ทางบ่อเพชรศรีนวล
พังบ่อเพชรศรีนวลนะครับเข้าติดตามให้กำลังใจนะครับสาวน้อยได้นะครับ น่ารักมากครับ
ดูคุณแม่ คุณแม่อารมณ์ดีตลอด อยากหาลูกแล้ว คุณแม่อยากหาลูกแล้ว โอ้โหหนูอยากหาลูกแล้ว อยากให้ลูกมาหาแล้วนะคะ คุณแม่โบเพชร คุณแม่โบเพชร
น้ำอุ่นบ่ อยากเตาเลย
หืมเอาน้ำร้อนมาประคบนม
น้ำอุ่น
น้ำอุ่นอะ เอาน้ำอุ่นมาประคบนมอ่ะ ไหนพ่อควาน เอาน้ำอุ่นมาประคบนม
เอาละบอก
อยากเดินอย่างเดียวเลยค่ะ อยากเดินค่ะ หนูอยากเดิน หนูอยากเดินนะ โอ้ย
เล่นเล่นลวนเล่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 นแต่ตอน
เออเอ้ย
มาเตี้ยเล่นตะกอย
เอ้ย
บอกกี่ปีแบบนั้นเลย
เอ้ย ดูหนู ทุลักทุเลมากเลย ตีลังกาแบบสวยงามมาก หนูอยากไปอ่ะ หนูอยากเดินนะคะ หนูอยากเดินค่ะ
เดี๋ยวบอกบอกกี่ไฟยัง หมดเชื่อดึงเดียวกันแล้ว
โอ้แต่ละเหตุการณ์เลย มีประสบการณ์มาไป ไอ้คือปืนประจำกูเป็นไงไอ้ปืนการเดินในการมันคือ มันเป็นหนังก็ แล้วก็แล้ว เอาเลยคือ แล้วตัวฮะเพื่อว่าเราเคยเป็น
โยโย่ตัว
เป็นแน่ลงไปเป็นแน่ลงแน่
น้อง
เชี่ยปืนมันดอกมันเนา
น้องน้อยคลอดตอนเวลาตีสองสิบเก้านาทีนะคะ แม่แม่จ๋า
อ่านี่เลยลูกลูกเออ
คุณแม่บ่อเพชรอายุ
ให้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 ลงจับก่อน
สิบขวบนะคะ คุณแม่มือใหม่ของเราอายุสิบขวบนะคะ เต้นตลอดเลยนะคะ โยกตลอดเลยนะคะ คุณแม่
นี่ไอ้ก็เลยเพื่อเดินทางเหตุการณ์ไอ้
คุณพ่อก็อายุสิบสาม
บางครั้งเนี่ย
ขวบนะคะ
นั่นนี่เนาะเพื่อมาว่าไงเพื่อ
คุณพ่อมือใหม่เช่นกันนะคะ
ให้เสร็จเลย
เป็นลูกเชือกแรกด้วยนะคะ
ลูกก็แตก แม่เลยแม่
เชือกแรกทั้งพ่อและแม่เลยนะคะ
นี่คือค่ะไอ้ก็คือ เพื่อว่าเรา
คุณพ่ออ่านำโชคนะคะ คุณพ่อของน้องน้อย
เรา
คุณพ่อนำโชคนะคะ เป็นคุณพ่อมือใหม่เช่นกันนะคะ
บอกประสบการณ์นั่งแล้วเลย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามน้อง
ไม่
เพื่อประสบการณ์จื้อ
วาเลนไทน์ด้วยนะคะ
คือที่แม่เคยประสบการณ์แต่ที่ไอ้อยากไปสถานการณ์ลองผิดลองถูก
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เลือกแพ้ดิ